กรุงศรีอยุธยาเนี่ยลุกเป็นไฟเลยครับ พอกำแพงพังลงมาเท่านั้นเองฮะเขาก็เข้าบุกเข้าไปได้ก็ทำลายเมืองเผาเป็นหมื่นๆหลังนะท่านผู้ชมนะครับ วอดวายไปหมดเลย แล้วไม่ใช่เผาอย่างเดียวนะครับ ยังมีการทรมานผู้คนมากมายนะครับ เพื่อถามถึงที่ซ่อนสมบัติเมืองทั้งเมืองนะครับ ทรัพย์สมบัติต่างๆ ก็ถูกขโมยถูกเอาไปจนแทบจะหมดสิ้นพอคนไม่มีกินเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้สนใจเรื่องศีลธรรมหรืออะไรแล้วนะถ้าใครนะครับลงทุนนะฮะยอมเหนื่อยนะฮะตัดเศียรพระพุทธรูปเนี่ยคุณจะไม่เหนื่อยฟรี ทองในเจดีย์ชเวดากองเนี่ยเอาจากประเทศไทยเนี่ยคนพม่าแบบเหวอเลยนะฮะแต่ทองที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมีหลักฐานยืนยันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับชอบคอนเทนต์ในช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันด้วยนะครับ และคอนเทนต์ที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การเสียกรุงครั้งที่สองของกรุงศรีอยุธยานะครับ สุดยอดราชธานีแห่งอาณาจักรไทยนะครับ ซึ่งว่ากันว่านะครับกรุงศรีอยุธยานั้นโอ้โห สวยงามมากๆนะครับซึ่งเมืองหลวงของเรานั้นเป็นเมืองที่มีน้ำล้อมรอบนะครับ มีคลอง มีคู มีความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรม มีวัดที่สวยงามมากมาย เรียกได้ว่ารุ่มรวยไปด้วยนะฮะ วัฒนธรรมประเพณีที่งดงามมากๆเลย ฝรั่งต่างชาติที่เคยเดินทางมากรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นนะครับ กลับไปเขียนหนังสือเนี่ย โอ้โห ก็ชื่นชมกรุงศรีอยุธยามากๆนะครับ ว่าเป็นเมืองที่สุดยอดสวยงาม ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะฮะ ถ้าเกิดในวัยใกล้ๆกับผมหรือโตกับผมหน่อยนึงอ่อนกว่าผมหน่อยนึงเนี่ยก็คงเคยได้ยินคำกล่าวหาคำนี้นะครับที่บอกว่า ทองที่เอาไปหุ้มเจดีย์ชเวดากองอ่ะเอามาจากกรุงศรีอยุธยาทั้งนั้นแหละก็คือว่าทองของพม่านะครับที่มีอยู่มากมายสวยงามที่ห่อหุ้มเจดีย์ชเวดากองเนี่ยเอามาจากประเทศไทยครับจริงๆแล้วเราได้ยินคำนี้ก็ก็จะมีความรู้สึกน้อยใจเล็กๆนะครับถ้าเราเป็นคนไทยก็จะน้อยใจชาวพม่านะครับซึ่งในทางตรงกันข้ามถ้าชาวพม่าได้ยินแบบนี้เขาก็จะมีความน้อยใจคนไทยเหมือนกันว่าไปกล่าวหาเขาซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไทยกับพม่านั้นก็เหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่เราก็พึ่งพาเขาทางเศรษฐกิจเขาก็พึ่งพาเราทางเศรษฐกิจและแน่นอนที่สุดนะครับชาวพม่านะครับเยอะแยะมากมายเลยที่มาช่วยนะครับเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมอยากจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาทำความเข้าใจร่วมกันในเรื่องนี้ว่าในความจริงแล้วเนี่ยทองที่ไปหุ้มเจดีย์ชเวดากองเนี่ยมันมาจากประเทศไทยจริงหรือไม่ครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยเราต้องมองไปถึงเรื่องราวของการเสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ กันก่อนนะครับนั่นก็คือเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีที่แล้ว สาเหตุเนี่ยผมว่าลึกๆก็น่าจะมาจากเรื่องราวที่ประเทศไทยนะครับก็ไปให้ท้ายมอญนะครับจริงๆแล้วพม่ากับมอญเนี่ยเขาโหเขา เขาไม่ลงรอยกันเขาไม่กินเส้นกันเลยนะครับก็คือว่ามอญเนี่ยก็มีอาณาจักรของตนเองนะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไปตีครอบครองพม่าอยู่อยู่หลายครั้งนะครับส่วนพม่าเองกับราชวงศ์มอญเนี่ยก็โอ้โหไม่ถูกกันเลยตีกันไปตีกันมานะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับแต่ผมมีความเชื่อเหลือเกินว่า ชาวมอญก็จะมีความคล้ายๆกับคนไทยในช่วงเวลานั้นนะครับประมาณปี สองพันสามร้อย ต้นๆเลยนะครับตอนนั้นกษัตริย์ของพม่าก็คือพระเจ้าอลองพญาก็มาตีนะฮะมอญนะฮะทำสงครามหนักเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับกษัตริย์มอญก็มาพึ่งพระบารมีนะครับของเจ้าเมืองตระนาวศรีทวายอะไรแถวๆนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเมืองประเทศราชของอยุธยานะครับซึ่งก็ทำให้โอ้โหพม่านี่ก็ไม่พอใจนะครับนั่นนั่นน่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ที่ที่พม่าเนี่ยก็คิดที่จะเปิดศึกกับกรุงศรีอยุธยาและท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าในการเสียกรุงครั้งที่สองของกรุงศรีอยุธยานั้นกรุงศรีอยุธยาไม่ได้รบกับพม่าเนี่ยเป็นเวลาร้อยกว่าปีแล้วนะครับนั่นก็คือว่าในสมัยพระเจ้าเอกทัตนั่นนะเราห่างเหินจากศึกสงครามมากนะครับเป็นเวลาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมอย่าลืมว่าประเทศที่ยามสงบนะครับก็มีการพัฒนามีการค้าขายกรุงศรีอยุธยาก็อยู่ในช่วงที่รุ่งเรืองนะครับร่ำรวยนะฮะแต่ว่าในเชิงศึกสงครามนั้นก็เรียกว่าห่างเหินมานานก็อาจจะรบไม่เก่งเหมือนสมัยโอ้โหที่เรารบกับพม่าบ่อยๆนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าอลองพญาในตอนนั้นนะท่านก็พยายามที่จะแสดงแสนยานุภาพนะครับก็คือว่าโอ้โหต้องการที่จะ ขยายอำนาจนะครับขยายฐานอำนาจของตัวเองไปตามเมืองต่างๆรอบไปหมดนะฮะไปตีเขาโอ้โหทั่วไปหมดเลยแต่ว่าพระเจ้าอลองพญามาสิ้นพระชนม์ซะก่อนครับมาสิ้นพระชนม์ซะก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาตีกรุงศรีอยุธยาในครั้งที่สองเนี่ยก็เลยเป็นพระเจ้ามังระครับพระเจ้ามังระกับสุดยอดแม่ทัพสองคนถ้าใครเคยดูภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์นะครับจะต้องจำสองชื่อนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือเนเมียวสีหบดีและมังมหานรธาครับสองแม่ทัพคนนี้นะครับเป็นสองแม่ทัพสำคัญที่มาล้อมกรุงศรีอยุธยาและเปิดศึกกับกรุงศรีอยุธยาเรียกได้ว่าโอ้โหยาวนานมากนะครับมากันตั้งแต่ประมาณปี สองพันสามร้อยแปด นะครับไล่ตีมาเรื่อยนะฮะเราเสียกรุงเนี่ย สองพันสามร้อยสิบ นะครับ แต่เขาเดินทัพมาตั้งแต่ สองพันสามร้อยแปด นะฮะเพราะการเดินทางมาในสมัยก่อนท่านผู้ชมลองนึกดูว่าการยกทัพ การกรีธาทัพมาคนเป็นหมื่นๆคนมายังไงฮะ แต่จะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วการเดินทัพของสมัยก่อนไม่ได้ยกพลมาเต็มที่เต็มร้อยเหมือนเหมือนเหมือนอย่างที่เราคิดนะครับเขาก็มาด้วยกองกำลังจำนวนหนึ่งเส้นทางที่เขามาเนี่ย เขาก็เตรียมเสบียงไปเรื่อยนะครับแล้วเขาก็จะมาผ่านเมืองประเทศราชของเขาเขาก็กวาดต้อนผู้คนมาเรื่อยนะฮะสะสมกองกำลังมาเรื่อยใช้เวลานะฮะมาเรื่อยๆ เมืองไหนไม่สวามิภักดิ์ก็เรียบร้อยเลยตี ซัดนะครับเพราะฉะนั้นบางเมืองเนี่ยไม่ได้สูญเสียเลือดเนื้อมากนะฮะบางเมืองเนี่ยสภาพยังดีอยู่ไม่ได้โอ้โหเละเทะถูกพม่าตีเสียกรุงแล้วจะต้องแบบพังพินาศเหมือนกรุงศรีอยุธยานะผมยกตัวอย่างเชียงใหม่เนี่ยเชียงใหม่ก็มีช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่เขาก็ไปสวามิภักดิ์กับพม่าบางช่วงเวลาเขาก็มาสวามิภักดิ์กับกรุงศรีอยุธยา เพราะแน่นอนว่าการที่เรามีเมืองที่สวยงามมีประชาชนนะครับมีเลือดเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเมืองก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะสวามิภักดิ์ทางไหนนะครับพอสวามิภักดิ์เป็นประเทศราชก็แน่นอนว่าก็ตามประเพณีฮะก็ต้องส่งเครื่องราชบรรณาการก็จะต้องยอมเป็นประเทศราชให้กับเมืองที่แข็งแรงกว่าเป็นอย่างนี้เรื่อยมาแล้วบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยประเทศของเราก็ไม่ได้มีระบบชาตินิยมแบบในปัจจุบันนะฮะแบบตะวันตกที่เป็นแบบเป็นชาติไทยพวกเราคือคนไทยนะฮะนะฮะแผ่นดินของพวกเราคือนี่นะฮะเท่านี้แล้วเรามีความชาตินิยมนี่คือชาติไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นฮะในสมัยก่อนเนี่ยแต่ละเมืองแต่ละชุมชนเขาก็ปกครองกันนะครับสุโขทัยเขาก็มีสวรรคโลกเขาก็มีนะฮะเชียงใหม่เขาก็มีล้านนานะฮะฝั่งนี้ก็เป็นล้านช้างนะฮะกรุงศรีอยุธยาก็คืออยุธยา ไม่ได้เป็นแบบประเทศไทยโอ้โหใหญ่โตทั้งหมดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแต่ละเมืองแต่ละเมืองเขาก็เป็นชุมชนปกครองกันเอง เป็นเอกราชซึ่งกันและกันนะครับมีกษัตริย์มีผู้นำปกครองเป็นแบบนั้นครับ ดังนั้นนะครับระหว่างทางที่กรีธาทัพมาของเนเมียวศรีหบดีและมังมหานรธาเนี่ยในครั้งที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงนะครับเขาใช้กลวิธีแบบใหม่ครับนั่นก็คือไม่ได้มาทางเดียวแต่เป็นกลยุทธ์ทำศึกสงครามที่เรียกว่าเป็นแบบคีมหนีบเลยฮะก็คือมาสองทางทั้งล่างทั้งบนครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่กรุงศรีอยุธยานะฮะ ต้านพม่าไม่อยู่ในครั้งที่สองเพราะแต่เดิมเนี่ยกรุงศรีอยุธยาก็มีกลยุทธ์ในการตั้งรับเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ ปิดเมืองไว้ นะครับทหารพม่าจะล้อมก็ล้อมเมืองไว้นะฮะเราอาจจะมีค่ายอยู่รอบๆเมืองนะฮะรอบๆเมืองที่ที่ห่างเมืองออกไปนะฮะเป็นตั้งค่าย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 แบบนี้นะครับแต่ว่าก็ทำการป้องกันเมืองเอาไว้นะครับแล้วพอถึงเวลาพม่าที่มาปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ย พอถึงหน้าน้ำหลากเนี่ยกรุงศรีอยุธยาแน่นอนนะเป็นที่ลุ่มต่ำก็จะมีน้ำท่วมโอ้โหท่วมเป็นบริเวณกว้างเลย กองทัพพม่าก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องล่าถอยกลับไปเป็นปกติแบบนี้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยอยุธยาก็จะเตรียมเสบียงนะฮะเตรียมกำลังไว้ในเมือง เดี๋ยวพอน้ำหลากแน่นอนอยู่กันไม่ได้ก็ต้องถอยกลับไปนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะพม่าก็รู้อยู่แล้วว่า ทุกครั้งที่มากรุงศรีอยุธยาก็จะรอเวลาน้ำหลากและให้พม่าเนี่ยล่าถอยกลับไป คราวนี้ไม่ทำแบบนั้นแล้วครับ ล้อมฮะ มากันตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยแปด นะที่ผมบอก อยู่ถึงปี สองพันสาม ร้อยเก้า และที่เขาตีเมืองกรุงศรีอยุธยาจนแตกพินาศเนี่ยก็คือ สองพันสามร้อยสิบ ท่านผู้ชมลองไล่ดูนะฮะ โอ้โหหนึ่งปีกว่าเต็มๆเลยนะครับ เรียกว่า สิบสี่ สิบห้า เดือนที่แบบโอ้โหล้อมกันอยู่เนี่ย เขาทำยังไงครับ เนเมียวศรีหบดีนี่มาจากข้างบนเลยฮะ สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชร <laughs> มาจากข้างบนนะฮะ ส่วนมังมหานรธามาจากด้านล่างครับ มาจากชุมพรทวายมริตรนาวศรีอะไรขึ้นมาเพชรบุรี โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คนไล่ตีมาเรื่อยท่านผู้ชมจนมาถึงกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาเอาจริง พอเขาเอาจริงเนี่ยน้ำท่วมน้ำหลากเขาก็ไม่ถอยครับ ใช้กลยุทธ์ใหม่คือเที่ยวนี้น้ำมาฉันก็ไม่ถอย เพราะทุกครั้งนายทำแบบนี้แล้ว ครั้งนี้ฉันเรียนรู้แล้วว่าฉันจะต้องต่อแพมั่งทำดอนมั่ง เพื่ออยู่อาศัยนะครับ ตีค่ายของคนไทยนะครับ ที่อยู่รอบๆกรุงศรีอยุธยาบ้าง แล้วก็เปลี่ยนจากค่ายไทยเป็นค่ายพม่าครับ ก็อยู่รอเลยครับ พออยู่รอแล้วยังไงครับ คราวนี้ ผู้คนในกรุงศรีอยุธยาทำไงฮะ เสบียงหมดครับ เสบียงหมดก็เริ่มอดอยากครับท่านผู้ชมครับ เริ่มอดอยากแล้วทำยังไงอะฮะ บางตำนานเล่ากันว่าเอาเสื้อเกราะที่เป็นเสื้อหนังสัตว์อะไรต่ออะไรเนี่ยมาต้มกินแล้ว ก็คือเสบียงหมดนะครับ จริงๆแล้วเราเตรียมเสบียงเอาไว้สำหรับผู้คนในเมืองเนี่ย ก็ถึงแค่ฤดูน้ำหลากเท่านั้น แต่คราวนี้น้ำหลากแล้วมันก็ไม่ไปฮะ มันอยู่นานฮะ จนสุดท้ายเนี่ยเสบียงหมดครับ เกิดความอดอยากขึ้นในเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมืองก็ระส่ำระสายพอสมควรแล้วนะครับ พอเสบียงหมดเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีการจี้ มีการปล้น มีการขโมย มีการวิวาทเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นด้านในเนี่ยก็ระส่ำระสายพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ส่วนด้านนอกเนี่ยทหารพม่าก็โอ้โหตีค่ายไทยเรียบร้อยหมดแล้ว ยึดหมดแล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วช่วงนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นโชคดีของกรุงศรีอยุธยานะครับ พม่าเนี่ยติดศึกกับจีนนะครับ ทางราชสำนักพม่าเนี่ยเรียกตัวสองแม่ทัพคนนี้กลับนะครับ แต่มังมหานรธาเนี่ยไม่ยอมกลับนะครับ มังมหานรธาเนี่ยบอกว่าไม่ได้ ถ้ากลับเนี่ยเราก็ต้องกลับมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกนะครับ ก็เลยไม่กลับนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามังมหานรธาในโชคร้ายมาก หลังจากนั้นไม่นานนะเขาเสียชีวิตลงที่ค่ายศรีกุกฮะ เป็นโรคอะไรสักอย่างเสียชีวิตกลางศึกเลยครับ ทำให้เนเมียวศรีหมดีเนี่ยจะต้องคุมทัพนะฮะทั้งสองทัพเลย เพื่อปิดล้อมกรุงศรีอยุธยา โอ้โห ท่านผู้ชมครับ จะว่าไปแล้วนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตเหมือนกัน ถ้าช่วงเวลานั้นแม่ทัพสองคนนี้กลับเนี่ย เราอาจจะไม่เสียกรุงก็ได้นะฮะ เพราะเขาติดศึกกับจีนนะ และอย่าลืมว่าโอ้โหกองทัพจีนเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่ากองทัพอยุธยามากมายนะครับ ประเทศจีนนะฮะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานึกดูดีๆนะพม่าเนี่ยเขาเขาไม่เบานะช่วงเวลานั้น เขาเป็นประเทศที่จะว่าไปเนี่ยยิ่งใหญ่ไม่แพ้อยุธยานะจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำเพราะถ้าคุณกล้ารบกับจีนเนี่ยโอ้โหมันมันมันไม่ธรรมดาแล้ว พม่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยเขารบกับจีน รบกับอังกฤษเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าในอดีตเนี่ยพม่าเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าจะมองแล้วในประวัติศาสตร์ชาติของพม่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นการรบกับประเทศไทยเลยนะครับ ก็คือคนพม่าเองเนี่ยแทบจะ เออรบกับประเทศไทยตอนไหนไม่เคยรู้เรื่องเลย แต่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยการต่อสู้รบกับพม่าเนี่ยมันฝังอยู่ในความทรงจำของคนไทยนะโดยเฉพาะเด็กอย่างพวกเราที่เรียนประวัติศาสตร์ในรุ่นๆกันมาเนี่ยนะฮะก็จะมีความเรียกว่า รบกันนะฮะในประวัติศาสตร์ก็จะมีความไม่ลงรอยกันระหว่างประวัติศาสตร์ชาตินะแต่จริงๆแล้วพม่าเนี่ยประวัติศาสตร์การรบกับไทยเนี่ยเขาแทบ แทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมันรบกับประเทศที่ยิ่งใหญ่มากนะเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ของการรบกับจีนรบกับอังกฤษเนี่ยมันอยู่ในความทรงจำของคนพม่ามากกว่าไทยเยอะครับเพราะฉะนั้นการจะไปพูดว่าโอ้โห ทองในเจดีย์ชเวดากองเนี่ยเอาจากประเทศไทยเนี่ยคนพม่าแบบเหวอเลยนะฮะไม่รู้เรื่องเลยนะครับเอาละครับเล่าต่อหลังจากนั้นนะครับก็ปิดล้อมนะฮะสิบสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมัน มันหนักหนาสำหรับคนในกรุงศรีแล้วนะครับแล้วเนเมียวศรีหบดีนะฮะก็พยายามที่จะลุยต่อนะฮะปิดล้อมต่อแล้วก็คุมทั้งสองทัพนะฮะเอาอยู่นะฮะ ซึ่งแม้ว่าในปกตินะฮะพอเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยเราก็จะมีน้ำหลากเป็นฤดูน้ำหลากแล้วเนี่ยแต่พม่าไม่ล่าถอยนะเพราะฉะนั้นในกรุงศรีก็โอ้โหตอนนี้แย่แล้วนะครับแล้ววันสุดท้ายวันเสียกรุงก็มาถึงนะฮะในประมาณเดือนเมษายนปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับปี สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยก็มีคำบอกเล่าคำเขียนนะฮะประวัติศาสตร์ของมิชชันนารีนะครับที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยานะครับก็เป็นพวกฝรั่งที่มาสอนศาสนาเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห กรุงศรีอยุธยาเนี่ยลุกเป็นไฟเลยครับก็เรียกได้ว่าบ้านเป็นหมื่นหมื่นหลังนะครับถูกเผาหมดเลยนะครับวัดวาอารามนะครับบ้านเรือนต่างๆนะครับถูกเผาวอดเลยส่วนการเข้ามานะฮะทางกำแพงเมืองของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็บอกว่าพม่าเนี่ยขุดนะครับท่านผู้ชมครับขุดกำแพงเมืองฮะขุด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 เข้ามานะครับและแต่ก่อนเนี่ยใต้กำแพงเมืองที่เป็นเหมือนเสาเข็มที่วางไว้เนี่ยก็เป็นท่อนซุงนะครับท่านผู้ชมครับพอขุดลงไปเป็นโพรงเนี่ยไม่ทะลุนะฮะขุดแค่เกือบเกือบทะลุนะครับแล้วก็ขุดหลายรูมากนะครับ แล้วก็พอขุดแล้วเนี่ยพอข้างใต้เป็นฟืนเป็นโพรงเนี่ยก็จุดไฟเผาเลยครับท่านผู้ชมครับ จุดไฟเผาพอไฟเผาในข้างใต้เผาไหม้ทำลายเสร็จแล้วเนี่ยกำแพงมันก็ถล่มลงมา พอกำแพงพังลงมาเท่านั้นเองฮะเขาก็เข้าบุกเข้าไปได้ก็ทำลายเมืองวอดวายเลยครับและนั่นก็เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าน่าเศร้าที่สุดของประวัติศาสตร์นะฮะกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์นะครับเจ้าเมืองต่างๆก็ถูกจับนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่ค่ายโพสามต้นนะ และเมื่อประมาณเดือนเมษายนปี สองพันสามร้อยสิบ นะครับหลายๆตำนานก็ว่ากันว่าเวลาประมาณ สองสาม ทุ่มแต่เอกสารของฝรั่งเนี่ยบางตำนานก็ว่ากันว่าประมาณ ห้าทุ่มนะครับเอาละครับเวลาเท่าไหร่ไม่สำคัญหลังจากที่กำแพงเมืองถล่มแล้วนะครับก็โอ้โหทหารพม่านะครับก็เข้าไปนะครับทั้งเผา นะฮะทำลายนะฮะบ้านเป็นหมื่นๆหลังนะครับที่ถูกเผาเอกสารของมิชชันนารีนะครับก็ได้จดบันทึกไว้นะฮะก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหเผาเป็นหมื่นๆหลังนะท่านผู้ชมนะครับวอดวายไปหมดเลยแล้วไม่ใช่เผาอย่างเดียวนะครับ ยังมีการทรมานผู้คนมากมายนะครับที่ถูกจับเป็นเชลยศึกนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนะครับประชาชนนะครับหรือว่าพวกขุนน้ำขุนนางต่างๆนะครับจับทรมานเพื่อถามถึงที่ซ่อนสมบัตินะครับ ก็แน่นอนล่ะครับการรบราฆ่าฟันกันแบบนี้นะครับการการปิดล้อมเมืองอยู่ถึงปีกว่านะครับก็เป็นความอัดอั้นตันใจเอาพูดง่ายๆคือ ฆ่ากันไปฆ่ากันมาเราก็มีความโกรธแค้นที่เขาฆ่าเราเขาก็มีความโกรธแค้นที่เราไปฆ่าคนของเขานะครับก็แน่นอนว่าพอบุกเข้ามาในเมืองได้ก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเอากรุงศรีอยุธยาเป็นประเทศราชอีกต่อไปนะครับก็คือว่าจะต้องทำลายให้ราบคาบเลยนะครับก็ราบคาบจริงๆครับหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเมืองทั้งเมืองนะครับทรัพย์สมบัติต่างๆก็ถูกขโมยถูกเอาไปจนแทบจะหมดสิ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยทหารพม่าก็ต้องรีบกลับไปทำศึกกับจีนครับ ก็ทิ้งทหารไว้อาจจะทิ้งไว้ที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ย ไม่กี่พันนะครับแล้วก็กองทัพส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องรีบกลับไปทำศึกกับจีนต่อโอ้โหยุ่งมากเลย <laughs> ยุ่งมากกับการทำศึกสงครามนะครับแล้วนึกดูฮะว่า ว่าที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น พระมหากษัตริย์ในตอนนั้นนะครับพระเจ้าเอกทัตก็ทหารก็นำท่านลงเรือแล้วก็แอบหนีไปที่ค่ายโพสามต้นแต่สุดท้ายแล้วท่านแล้วก็ขุนนางต่างๆก็เสียชีวิตที่ค่ายโพสามต้นนะฮะก็มากมายนะครับก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามากและหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมลองคิดดูว่า กรุงศรีอยุธยาสภาพที่เหลืออยู่จะเป็นยังไง และผู้คนที่บ้านแตกกระสานซ่านเซ็นนะครับก็กระจัดกระจายไปหมดนะครับ เมืองที่มีความเจริญสวยงามก็เหลือเพียงซากปรักหักพังนะครับก็มีพระบรมวงศานุวงศ์ส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่หนึ่งหรือว่าพระเจ้าตากสินนะฮะก็อยู่ที่อื่นเพราะเป็นแม่ทัพนำทัพไปนะฮะป้องกันพม่านะครับรอบๆเมืองท่านก็เลยไม่ได้อยู่ในเมืองนะฮะไม่ถูกกวาดต้อนแล้วก็ไม่ถูกจับเป็นเชลยท่านก็เลยรอดชีวิตและท่านก็เลยมีโอกาสได้กลับมากู้เอกราชเป็นกรุงธนบุรีในอีกไม่กี่เดือนต่อมาครับ เอาละครับกลับมาพูดถึงกรุงศรีอยุธยากันต่อนะครับหลังจากย่อยยับนะครับบ้านแตกสาแหรกขาดนะครับผู้คนที่เหลืออยู่นะครับจำนวนหนึ่งนะจำนวนหนึ่งก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยศึกแล้วครับ แต่อีกจำนวนหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่ก็อยู่ด้วยความลำบากยากแค้นนะครับและแน่นอนว่าไอ้ความลำบากยากแค้นนั้นนะมีเอกสารฝรั่งนะครับที่เขียนเนี่ยแล้วก็บอกว่า ถ้าใครนะครับลงทุนนะฮะยอมเหนื่อยนะฮะตัดเศียรพระพุทธรูปเนี่ย คุณจะไม่เหนื่อยฟรีเพราะในนั้นเนี่ยก็จะมีเงินมีของมีค่าอยู่มากมายนะครับแล้วการขุดเจดีย์ขุดหาทรัพย์สมบัติเนี่ยมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่กรุงแตกนะครับคนไม่มีกินแล้วครับท่านผู้ชมครับพอคนไม่มีกินเนี่ยแน่นอนว่า มันไม่ได้สนใจเรื่องศีลธรรมหรืออะไรแล้วนะปกตินะคนพุทธอย่างเราใครจะไปขุดเจดีย์จะไปตัดพระพุทธรูปเนี่ยไม่กล้าทำหรอกฮะของวัดของวาเนี่ยแม้แต่หยิบออกมายังไม่กล้าเลยแต่นี่ขุดเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับเพราะตอนนั้นมันมันมันไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ กรุงศรีอยุธยาก็เลยมีสภาพแบบที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับถ้ามีบางวัดที่ยังมีสภาพที่สมบูรณ์นะนั่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่ายของพม่านะครับเป็นเป็นวัดที่พม่ายึดเป็นค่ายนะตั้งค่ายที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ว่าเปลี่ยนจากค่ายของคนไทยอ่ะก็คือพอพม่าเข้าไปยึดค่ายนั้นได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวัดนะครับเป็นสถานที่ที่เราใช้ตั้งค่ายถ้าพม่าเขาใช้วัดนั้นตั้งเป็นค่ายก็ส่วนมากก็จะไม่ถูกทำลายก็จะเป็นวัดในกรุงศรีอยุธยาที่ยังมีสภาพดีอยู่นะครับส่วนตรงอื่นก็จะเป็นซากปรักหักพังทั้งหมดนะครับซึ่งซากปรักหักพังเหล่านั้นนอกจากจะมาจากการขุดมาจากการ ทำลายเพราะความอดอยากของคนไทยด้วยกันเองแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากตอนที่เราสร้างกรุงธนบุรีแล้วก็สร้างกรุงเทพมหานครนะครับเราก็ไปขนอิฐจากกรุงศรีอยุธยาบางส่วนมาด้วยครับเพราะว่าการสร้างเมืองใหม่อย่างกรุงธนบุรีหรือว่ากรุงเทพมหานครจะมานั่งเผาอิฐทำใหม่มันก็มันก็ไม่ทันนะครับก็ไปเอาอิฐนะของกรุงศรีอยุธยามาเลยบางความเชื่อก็บอกว่าอิฐของกรุงเก่าอ่ะก็จะมีดวงจิตดวงวิญญาณของกรุงเก่าอยู่จะได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนกรุงศรีอยุธยา หรือบ้างก็ว่าทำไม่ทันครับ ก็เลยไปเอาของเก่ามาซึ่งอิฐกรุงศรีอยุธยาแต่ละก้อนก็โอ้โหใหญ่โตแข็งแรงนะครับก็ใช้เวลาได้เร็วขึ้นซึ่งในอดีตผู้คนในอดีตก็อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของโบราณสถานอะไรสักเท่าไหร่นะครับสมัยนั้นก็ไม่เป็นไรก็เอามาเลยนะครับและนั่นก็คือเรื่องราวคร่าวๆที่เล่าให้เข้าใจกันอย่างง่ายๆนะครับซึ่งเรื่องราวต่างๆที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนี้นะครับผมก็อ่านมาจากหนังสือนะครับของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุเนศนะครับซึ่งเป็นนักประวัติศาสตร์ที่ผมนะฮะศรัทธานะครับแล้วก็จริงๆแล้วก็บางเอกสารนะครับก็เป็นเอกสารของคำให้การคุณหลวงหาวัดหรือคำให้การชาวกรุงเก่านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอกสารพวกนี้เป็นภาษามอญนะครับแต่ถูกนำมาแปลนะฮะเป็นภาษาไทยในช่วงรัชกาลที่สี่นะครับซึ่งเป็นคำให้การของพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารขุนนางของคนไทยนี่แหละครับที่ถูกจับเป็นเฉลยนะฮะตอนเสียกรุงซึ่งก็ถูกบันทึกโดยฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าเขาสามารถบรรยายเรื่องราวนะครับแล้วก็ภาพของกรุงศรีอยุธยาได้อย่างโอ้โหเรียกว่าน่าดูเลยทีเดียวคือคือเขียนได้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เราเรียนกันมาเนี่ยก็บางส่วนก็ถูกเขียนขึ้นนะครับในสมัยเมื่อร้อยกว่าปีก่อนซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์นะฮะในหลากหลายอย่างนะครับเพื่อเรื่องของความเป็นชาตินิยมเรื่องของความอยากให้คนไทยรักชาติมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้มาไม่ใช่ว่าไม่จริงนะครับก็เป็นเรื่องจริงถูกต้องแต่จริงๆแล้วการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ควรศึกษาประวัติศาสตร์จากหลากหลายมุมหลากหลายด้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างท่านอาจารย์สุเนศเนี่ยท่านก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของพม่าที่เขียนถึงประเทศไทย แล้วก็นำหลักฐานจากเอกสารต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับรวบรวมแล้วก็นำมาวิเคราะห์ในเชิงของนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ มันก็เลยทำให้เรื่องราวที่เรารับรู้ในสมัยใหม่เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างถูกต้องที่สุดนั่นเองครับดังนั้นถ้าจะให้ผมสรุปเรื่องราวในวันนี้นะครับว่าจริงๆแล้วทองที่เจดีย์ชเวดากองนั้นได้ถูกนำไปจากกรุงศรีอยุธยาหรือไม่นั้นผมขอตอบเลยนะฮะตรงนี้เลยว่าผมเชื่อว่าไม่ เพราะจริงๆแล้วเจดีย์ชเวดากองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาก่อนที่จะมีการเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยโอ้โห นานมากนะครับท่านผู้ชมครับ และเรื่องราวหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าทองของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยถูกนำไปหุ้มเจดีย์ชเวดากองเนี่ยก็ไม่มีหลักฐานใดที่พูดถึงและยืนยันเลยนะครับไม่มีเลยครับ แต่ทองที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมีหลักฐานยืนยันนะครับ ก็คือว่าส่วนหนึ่งของหลักฐานนั้นน่ะถ้าท่านผู้ชมเคยไปที่เจดีย์ชเวดากองนะครับรอบๆเจดีย์ชเวดากองเนี่ยโอ้โหเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมสามารถเดินรอบแล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะผู้คนชาวพม่าเนี่ยมานั่งโอ้โหสมาธิกราบไหว้บูชากันเยอะมากมุมนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเป็นอีกซีนารีหนึ่งมุมนี้ก็เป็นอีกอีกความสวยงามหนึ่งมุมนี้ก็เป็นอีกความสวยงามหนึ่งสวยมาก ต้องถอดรองเท้ากันตั้งแต่ข้างนอกเลยฮะถ้าท่านผู้ชมจะไปเที่ยววัดพม่าเนี่ยต้องถอดรองเท้ากันตั้งแต่หน้าวัดเลยทุกวัดนะฮะไม่ใช่แค่วัดเดียวแนะนำว่าถ้าจะไปเนี่ยโอ้โหต้องหากระดาษเปียกเช็ดเท้ากันตลอดเวลาเลยเพราะว่าเราเดินต้องเดินถอดรองเท้าตั้งแต่ข้างนอกเลยอ่ะกลับมาที่เจดีย์ชเวดากองรอบๆเจดีย์ชเวดากองเนี่ยท่านผู้ชมครับ มีศิลาจารึกครับ ที่บันทึกเรื่องราวของทอง ที่เจดีย์ชเวดากองไว้อย่างชัดเจน นั่นก็คือในบันทึกเนี่ยเขียนไว้ว่า พระนางเชงสอบูซึ่งเป็นกษัตริย์ของมอญในตอนนั้นนะครับ ได้มอบทองที่มีน้ำหนักเท่าตัวเอง ในการหุ้มเจดีย์ชเวดากองครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีพระเจ้าธรรมเจดีย์ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของพระนางเชงสอบูนี่นะฮะได้มอบทอง น้ำหนักสามเท่าของน้ำหนักตัวท่านเองเนี่ย ไว้ห่อหุ้มเจดีย์ชเวดากองอีกครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันนะครับเรื่องของการทำบุญให้กับพุทธศาสนาด้วยการมอบทองเพื่อสร้างเจดีย์เนี่ยซึ่งเขาก็ทำกันมานานแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นประเพณีปฏิบัติกันแล้วเริ่มมาตั้งแต่พระนางเชงสอบูเนี่ยแล้วขุนนางหรือพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆเนี่ยทำกันเป็นประเพณีต่อเนื่องกันมาแบบนี้ท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับว่าทองที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยจะมากมายขนาดไหน อันนี้คือหลักฐานที่ยืนยันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองที่เจดีย์ชเวดากองเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ทองจากอยุธยาหรอก อ่ะถ้าเราคิดกันเล่นๆนะท่านผู้ชมนะผมเป็นแม่ทัพเนี่ยผม <laughs> ผมได้สมบัติมานะฮะจากกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแล้วมีทหารตั้งมากตั้งมายเนี่ยล้อมกันอยู่สิบสี่เดือนเนี่ย สมบัติต่างๆเนี่ยจะไปถึงราชสำนักครบหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลยนะเอานี่ผมพูดกันแบบนะฮะสมัยก่อนนะกล้องวงจรปิดก็ไม่มีนะฮะการหยิบมาได้กี่ชิ้นกี่อันก็ไม่มีทุกคนตะลุยเข้าไปแล้วก็โอ้โหเข้าไปเห็นสมบัติเห็นเพชรเห็นพลอยอย่างเงี้ย มันจะถึงราชสำนักสักเท่าไหร่ครับ ก่อนจะถึงแม่ทัพนายกองเนี่ยมันก็ต้องมีโอ้โหนายร้อยนายพันอะไรก็โอ้โหตั้งมากมายอ่ะท่านผู้ชมแล้วเดินทางกว่าจะกลับไปถึงบ้านนะเท่าไหร่อันนี้เราคิดกันแบบชาวบ้านนะครับนะฮะ ผมอาจจะคิดไม่ถูกก็ได้นะครับและที่สำคัญในวันนี้เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะครับที่ที่เรียกว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพม่าเนี่ยก็มีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับช่วยเหลือนะครับดูแลกันไปดูแลกันมาเราก็ดูแลเขาเขาก็ดูแลเราเพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นศัตรูกันนะครับในเชิงศึกสงครามแต่ปัจจุบันนี้เราเป็นเพื่อนบ้านกันก็เรียกได้ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่มีความใกล้ชิดกันมากนะครับก็อยากจะให้เข้าใจในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาอย่างถูกต้องเท่านั้นเองครับและทั้งหมดนี้คือหนุ่มคงกระพัน official ครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ มิงกลาบา <laughs> ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ